สวัสดีครับวันนี้วันพฤหัสนะครับที่ 20 สิงหาคม 2563 ทีมงานม่วงมาอีกแล้วครับ ชุดนี้ทำยาเรียบร้อยนะครับถ่ายพยาธิและวัคซีนครับผม 18 ตัว
ยังไม่ครบเลยพี่ผมยังไม่ได้จับหลายตัว
เหลืออีก1ตัวครับที่จะทำยา ตอนนี้ทำ17 ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไล่ให้ดูกันครับ อ้าวฉีดแล้ว ราคาตัวละ 25,800 ครับ พร้อมจัดส่ง
นี่มันยางสองตัวเมื่อกี้
ขึ้นรถ เดี๋ยวไล่ดู
ฉีดเมื่อกี้
ฉีดแล้วแต่ไม่ได้พ่นสี
มันอัดกันแล้วเราเดินเข้าไปฉีดไปแล้ว
เดินฉีดให้แล้วครับ
ฉีดแล้วทุกตัวครับไม่ อย่างตัวรับประกันผม
ตัวนี่เป็นวัวเลือดสูงนะครับหัวโล้นธรรมชาตินี่หัวโล้นธรรมชาตินี่ 1 2 3นี่นะครับ ที่สวยๆเลยนะนี่ เหมือนเดกีเขาจะไปเลี้ยงประมาณ6 เดือน เขาจะไปเลี้ยงประมาณ6 เดือนครับแล้วก็เราก็กลับไปซื้อเขาต่อไปดูไม้เหรอ ดูไม้เหรอ
งานจริงนะ
ชุดนี้18 ตัวครับ18 ตัวนะครับ นี่หัวโล้นนะครับหัวโล้นธรรมชาติครับอันนี้ก็หัวโล้นครับ หนังดีครับหนังดี เดี๋ยวให้ดูครับ
โอนแล้วขอให้ผม
เดี๋ยวให้ดูครับ
แม่มันกี่โมงแล้วเจนเราไปจับหัวต้องเดี๋ยวจะเย็นใหญ่
นี่ครับ
ไปเถอะ
25,800 นะครับพร้อมขึ้นรถ6 ล้อครับ นี่ครับโอ้โห ดูตัวนี้ครับ
เดี๋ยวเราไปจับหัวกันที่เกตนะ
ดูตัวนี้ครับล่ำจริงๆครับล่ำ หนอกใหญ่ล่ำครับ ไปอยู่ด้วยกันกับคนเลี้ยงเขาว่าเขาเลี้ยงดีนะครับ นี่นะครับเลือดสูงครับ โล้นธรรมชาตินี่ โอ้ตัวนี้ก็สวยจัด ตัวนี้ก็สวยครับ นี่ก็ล่ำครับนี่ก็ล่ำ โอ้ปีน นี่ครับ หลักๆจะเป็นหัวโล้นนะครับนี่ก็สวยสีขาวสวยย่น หัวโล้น ย้ำอีกทีนะครับ 25,800 ครับพร้อมทำยา ถ่ายพยาธิและวัคซีน
460,000
400,000 เท่าไหร่พี่อาร์ต 400,000 เท่าไหร่
464,000
464,400 นี่เดินโชว์แล้วครับ เดินโชว์แล้วครับ เดินโชว์แล้วครับ18โอ้โหตีนเร็วตีนเร็วตีนเร็ว เดี๋ยวไล่ให้ดูกันอีกที นี่นะครับพร้อมจะขึ้นรถนะครับ
490,000คนนี้460,000
นี่ครับ
แล้ว400เอง
ดูความสวยของเขา
คิดอะไรมากมาย
ขอลด400
ล้านกว่าแล้วเนี่ยเสื้อ
<laughs> ขอลดอีก400เอา ตัดเศษออก400ไปซื้อคืนนะครับรับประกันไปซื้อคืนครับ18ตัวครับไปเลี้ยงที่ไหนป้าอยู่ที่ไหน
แล้วที่ศรีสัตว์
ศรีสัชนาลัย ไปที่ศรีสัชนาลัยนะครับ
ทั้งหมด37แล้วนะเนี่ย
37ตัวเตรียมไปซื้อเลย
สวัสดีค่ะ
6 เดือนเตรียมไปซื้อเลยครับ
ล้านเท่าไหร่นะวะ1,100,000เท่าไหร่ไม่รู้
แถมอีกหนึ่งคู่นะครับคู่นี้เป็นของนายอาร์ม นายอาร์มจะเอาไปเข้าคอกเลี้ยงเองครับ คู่นี้นายอาร์มซื้อ 85,000 มีตำหนิที่หัวนม หัวนมไม่ดีหนึ่งข้างแล้วครับ หัวนมไม่ดีหนึ่งข้างคู่นี้แต่ให้ลูกตัวผู้ ลูกสวยแม่ใหญ่จัด
นายแล้วเขาจะไปไหนกลับก่อนนะเอาวัวไปส่งด้วย
ครับครับได้ครับ เจ้าของกลับแล้วครับ <laughs> เจ้าของกลับแล้วครับนายอาร์มถอยรถมาแล้วระวังระวังระวังป้าระวัง อย่าไปเดินตัดท้ายรถมองไม่เห็น ถอยมาแล้ว โอ้ เดี๋ยวช่วยกันไล่ครับ ครับพี่ เย็นนี้ใช่ไหม ได้ครับ อ๋อได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ เอาให้ดูบั้นท้ายของเขาก่อนเตรียมจะขึ้นรถครับ
ให้มันกินของมันกินสั้นแต่ผลตามมันย้อย
เอาจะเสร็จแล้ว
พี่แพนช่วยเล่นหัวมัน
ช่วยไล่งัวก่อนครับ
งัว
25,800 นะครับรวมแล้วคูณ18แล้วลดให้อีก400ใช่ไหม โอ้โหเอาจริงเนี่ย
ฮะ มีไม้ยัง
เข้ามา
มือตีมันไม่รู้
เดี๋ยวพร้อมจะไล่ขึ้นรถครับ
โอ้
เดี๋ยว
รถใหญ่ไม่
เบอร์หลาย
จะน้ำอะไรไปลงที่ไหนพี่แมว
บ้านผม
หรือ
น้ำประปาไม่
มี
น้ำไม่ไหล
ไหลอ่ะ
เฟซพี่มีเฟซไหม
ถังก็มีน้อยมีถัง 200
พี่อาร์มเขารับโทรศัพท์อยู่
เอาเฟซดีกว่าพี่
อ้าวพี่อาร์มหลีกครับ
อะไรครับ
อ๋อ
เป็นสเต็ป
อ๋อครับ
ไล่ขึ้นรถครับ18ตัวนะครับตัวที่หนึ่ง โอ้โหดูเหอะดูเหอะพี่น้องเอ้ย ดูหนังชุดนี้หนังดีครับ พ่อเป็นเลือดร้อยเหรออาร์ต
เดี๋ยวผมกลับไปท้ายแล้วพี่เดี๋ยวผมเอางัวขึ้น
พ่อเป็นเลือดร้อยครับ
เดี๋ยวเอายาพยาธิได้แล้วเลยแกอยู่ไหนอะ
ยาสวยน้ำใสเร็ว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 
เลือดใสน้ำสวย18ตัวโอ้โห พี่แมวปิดท้ายเรียบร้อย พร้อมส่งอำเภอศรีสัชนาลัยครับ พี่อาร์ตมาบอกราคา
เดี๋ยวจะตัวสวยๆก็
ไปถูกไหม
ไม่ถูกอ่ะ
ซื้อ ก็ เมื่อวันพุธไปมารอบแล้วเหรอวันจันทร์วันไหนไปมารอบแล้ว แต่ไปอีกไม่ถูกละ
ครับ
โอ้สวยครับ เรามาดูราคาวัวที่เหลือนะครับ เดี๋ยวให้นายฮ้อยอาร์ตบอกราคา
ฮะ
ให้ตัวเองนะ โอ้สวย ก่อนทำมายิ้ม
น้ำบนรถนี้นะทิ้งไว้หน่อยทิ้งไว้หน่อยเดี๋ยวล้าง
นี่จ้า ได้ได้ได้ ใกล้ๆแค่ทาง200บ้านผม น้ำเต็มถัง
คู่นี้ครับ เป็นคู่เหรอ
คุณเนี่ยเอาลงมาวะ
นี่เป็นคู่เหรอ โอ้โห นี่ก็สวยนี่คู่นี้เท่าไหร่
หนังดีร้อง62,000ครับ
62,000นะครับตัวละ30,000ราคาร้องนะร้อง62,000อายุประมาณกี่เดือนเนี่ยโอ้โห อายุประมาณกี่เดือนพี่อาร์ตไม่รู้
ประมาณ 7-8 เดือน
7 เดือน
7-8 เดือนเอาเฮ้ยหัวโล้นแบบไหนเนี่ย
ยังไม่รู้นะบอยยังไม่ เป็นพ่อประมาณเลย
อ่ะกัดตัวนี้เท่าไหร่
คู่ไว้เล่ครับ
การคู่ไปเรื่อย
มีคู่นะครับกัดตัวนี้
53,000ครับ
53,000นะคู่นะมีคู่นะเดี๋ยวไล่คู่มา
คู่เป็นแคลอรี่
เรียบร้อยแล้ว
คู่มันเป็นชาโลเล่
ร้อยพี่ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เดี๋ยวไล่ดูโอ้โหเปรียวหน่อย
ไล่ขึ้นหมดเลยก็ได้
เอาไล่ขึ้นหมดหมดก็หมดตัวนี้ตัวเดียวไหมหรือว่ามีพวก
พวกอยู่
ขึ้นมา <laughs> ตีทำไมล่ะ เดี๋ยวรอเขากินน้ำก่อนนะครับ
ตัวนี้ตัวเดียวร้อง32,500
33,500ตัวเดียว
32,000 32,000
32,500เอาคู่นี้ลงไปก่อนที่รู้ราคาแล้วเนี่ย คู่นี้ร้อง62,000อ่ะเนาะ ใช่ไหม
นี่ 1 2 3 4 5 ตัวละ29,500ครับ
29,500 5ตัวนะครับ
ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะตัวนี้ 30,000
ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้30,000กว่า
ลงไปแล้ว
เอาลงไปดิ
ขาร้องเป็นราคาสมมติ
ราคาร้อง
ราคาร้องคือราคาสมมุตินะครับ
อยากให้มาดูตัวจริงคุยราคากัน
อยากให้มาดูตัวจริงแล้วคุยราคา
นี่ 32,500ร้องไล่ลงไปก่อน
คุยราคากันเองมาคุยราคา
ไล่ไป
ในพรุ่งนี้ตัว 29,500
นี่ 29,500เนี่ยสีขาวสีแดงเนี่ยนะ
ตัวนี้30,000
ตัวนี้30,000ไล่สิ
โดนไปทางนี้หน่อย
นี่ 29,000ใช่ไหม
นี่ 29,500
29,500เนี่ยไปแล้วนะราคาร้องนะครับ เอาเล่คู่กับกัดอะเล่มา53,000ใช่ไหม
53,000
26,500นะร้องต่อตัวนะเล่ตัวนี้สวย
คู่กันเนี่ย
คู่กับกัดตัวนี้กัดเล็กหน่อยแต่สวยจริง
ตัวแดงนี่ชุด 29,500
ตัวนี้ นี่ 29,500ครับตัวแดง
คู่นั้นก็53,500กว่า
คู่ขาวกับคู่หงอะขาวกับหงอะ
แดงกับขาว
ตัวเล็กสุด ตัวนี้
ตัวนี้คู่กับขาว
นั่นคู่ไว้ขาวกัน
ไล่หน่อยดิ
อันนี้คู่กัน45,000
คู่นี้45,000
คู่นี้45,000ครับ1 2นี่ครับ2ตัวนี้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้45,000นะครับ คู่นี้53,000
53,000
ไป40,000เท่าไหร่นะ
45,000
45,000ไปละ
คู่นี้ 53,000
53,000ไปละตัวนี้
ตัวนี้คู่กับตัวหงเมื่อกี้
ตัวเล็กสุด แดงเล็กสุดของน้องโป้ แบบนี้เท่าไหร่ครับ
19,500 19
19,500
19,500เล็กๆทุนน้อยๆนี่เลี้ยงแบบนี้นี่19,500นี่ครับ
ยังต่อได้ครับราคา
ต่อได้นะราคานี่คือราคาร้องของทีมงานม่วงนะครับ ราคาร้องของทีมงานม่วงนะครับ
คุยดีลดเยอะ คุยดีลดเยอะถ้าคุยไม่ดีไม่ลดเลย
คุยไม่ดีไม่ลดเลยข้าไปดูตัวเมียหน่อยได้ไหม
ได้
นี่แม่ลูกในอาร์มไปเลี้ยงเองมีตำหนิ หัวนมไปแล้ว
มันน้ำเสียเต้า
หัวนมเสียอยู่หนึ่งหัวครับหัวนมเสียนะครับ
ไปดูข้อรู้ตัวเมีย
ไปดูข้องนู้น เข้าข้างไหนอ่ะ
ที่ตัวขาวหัวใครวะ หัวเราชุดไหน
หัวรุด
ตะวุฒ
วันนี้มากี่ตัวพี่อาร์ต
วันนี้มา40ครับ
ฮะ มากี่ตัว 40ตัวขายไปแล้ว18ตัว
40ครับ
เอามาดูตัวเมียวัวนางครับวัวสาวสีแดง
ตัวนี้ก่อน
ตัวนี้อ่ะ
22,500
22,500ครับสีขาวนี่ครับ ตัวผู้ตัวนี้นะครับ 22,500ผู้นี้เป็นตัวเมีย
ตัวเมียร้อง56,500ราคาร้อง
ร้อง56,500นะครับ
ตัวเริ่มร้อง
ตัวละ 28,000กว่า
ราคาร้องนะครับหนังไม่ต้องห่วง
ราคาร้องราคาร้องไม่ใช่ราคาจริง ดูตัวเมีย อายุประมาณเท่าไหร่สูงเท่าไหร่เนี่ย เมตร 10ได้ไหม
เม็ดยี่แหละ
เมตร 20 56,500ร้องอยู่ เป็นวัวอยู่ในฝูงตัวผู้เมื่อกี้ใช่ไหมที่ขายไปฝูงเดียวกันไหม
ฝูงเดียวกับชุดข้างหลังที่ตัวละ30,000นะบีดี
ฝูงเดียวกับชุด
ชุด30,000
30,000 เป็นวัวฝูงเดียวกัน 56,500ครับวิ่งให้ดูแล้วเนี่ยสวยๆย่นๆ
ไปส่ง FC สกลนครครับ
โอเคครับผมฝากติดตามด้วยครับทีมงานม่วงมา40ขาย18พรุ่งนี้ก็มาดูได้นะครับวันศุกร์มาดูที่วังประจบได้ครับ
เอาคู่นี้ขึ้นหน้าปกเหรอ
สวยจัด